เปิด สอง สถานะที่คลังโอนให้มากที่สุด วันนี้ได้รับเงินมากที่สุดทั้งสองสถานะ เดี๋ยวเราไปเช็คกันเลยว่ามีสถานะใดกันบ้าง สวัสดีครับ สวัสดีพ่อพี่แม่ป้าทุกคนนะครับ วันนี้กลับมาพบกับผมนายเอกคนเดิมนะครับ สำหรับสาระความรู้ข่าวสารดีๆแบบนี้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามพวกเราเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ และถ้าท่านเห็นว่าคลิปข่าวสารนี้เป็นประโยชน์ ก็ฝากกดแชร์ออกไปและฝากกดไลค์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนายเอกด้วยนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านกลับมาพบกับผมนายเอกคนเดิมนะครับกับช่องนายเอกข่าวบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนสิทธิประโยชน์เพื่อพี่ป้าปวงชนชาวไทยทุกท่านนะครับและข่าวสารจากทางภาครัฐบาลด้วยนะครับล่าสุดวันนี้ สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ เปิด สอง สถานะที่คลังโอนให้มากที่สุดนะครับก็เป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วนะครับว่าความคืบหน้าล่าสุดจากมาตรการเยียวยาเราไม่ทิ้งกัน ห้าพัน บาทในวันที่ สิบสอง นี้จะมีการโอนเงินให้อีก หนึ่งจุดหก ล้านคนสำหรับผู้ที่ผ่านเกณฑ์รวมถึง กลุ่มที่ขอข้อมูลบัญชี หรือข้อมูลบัญชีไม่ถูกต้องได้มีการเปลี่ยนแปลงวิธีการรับเงินเป็นช่องทางพร้อมเพย์พร้อมกับผูกกับบัตรประชาชนแล้วนั้น โดยในเพจ เฟซบุ๊ก ของสถานีข่าวกระทรวงการคลังได้เผยข้อมูลจากท่านลวรนแสงสนิท ผอ.สำนักงานเศรษฐกิจการคลังและโฆษกกระทรวงการคลังว่า กระทรวงการคลังนะครับได้มีการชี้แจงออกมาเป็นข้อๆดังนี้ หนึ่ง มีผู้ผ่านเกณฑ์แล้ว สิบสี่ ล้านคนคาดว่าจะสามารถจ่ายเงินเยียวยาให้ได้ทั้งหมดภายในสัปดาห์นี้ ข้อที่สอง วันอังคารที่ สิบสอง ก็คือวันนี้จะมีการโอนเงินให้กับผู้ที่ผ่านเกณฑ์อีก หนึ่งจุดหก ล้านคนซึ่งรวมถึงกลุ่มที่ขอข้อมูลบัญชีไม่ถูกต้องและได้เปลี่ยนแปลงวิธีการรับเงินผ่านช่องทางพร้อมเพย์แล้ว สาม การเปิดทบทวนสิทธิ์ ที่ผ่านมาได้มีการปิดแล้วมียอดสรุปออกมารวมทั้งสิ้น หกจุดห้า ล้านคน ข้อที่สี่ กลุ่มขอข้อมูลเพิ่มเติมมีผู้มาให้ข้อมูลเพิ่มเติมแล้ว หกจุดหนึ่ง ล้านคนยังขาดอีก สี่แสน คน ข้อที่ห้า กระทรวงการคลังคาดว่าจะ จ่ายเนี่ยให้แล้วเสร็จอะไรต่างๆทั้งหมดเนี่ยนะครับภายในวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคมนี้ และจะมีการจัดการบริหารข้อมูลต่างๆของผู้ลงทะเบียนทั้งหมดให้แล้วเสร็จได้ในระดับ เก้าส แปดถึงเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ อาจจะมีกลุ่มที่ตกค้างบ้าง เช่น กลุ่มที่ขอข้อมูลเพิ่มเติมที่ยังไม่ได้ให้ข้อมูลเนี่ยอีก สี่แสน คนเนี่ยนะครับ และกลุ่มที่ขอทบทวนสิทธิ์ที่ผู้พิทักษ์สิทธิ์ลงไปตรวจสอบแล้วยังไม่พบตัว เนื่องจากปัจจุบันเนี่ยไม่ได้อยู่ตามที่อยู่ที่แจ้งไปนั่นเองนะครับ ก็จะมีผู้ที่ผ่านเกณฑ์เนี่ยเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นนะครับ ซึ่งตรงนี้เดี๋ยวเราไปเช็คกันเลยว่าสถานะ สอง สถานะนี้คือสถานะใดบ้างที่จะได้รับเงินในวันนี้จำนวนมากที่สุดหลายแสนคนกันเลยทีเดียวนะครับ สถานะแรกนะครับ มันจะขึ้นเป็นสีเขียวนะครับ สถานะแบบนี้นะครับ ก็คือท่านได้รับสิทธิ์มาตรการเยียวยา ห้าพัน บาท กระทรวงการคลังจะดำเนินการโอนเงินให้ท่านโดยเร็วที่สุด บางคนก็ได้สถานะนี้มา หนึ่ง สัปดาห์ บางคนก็ได้มา สอง วัน บางคนก็ได้สถานะนี้มา สาม วัน ในวันนี้จะได้รับเงินกันแล้วนะครับ ได้รับจำนวนมากที่สุดเลยด้วยนะครับ ซึ่งถ้าใครที่ยังไม่ได้รับในวันนี้ ก็อาจจะต้องรอไปในวันพรุ่งนี้นะครับ ก็คอยตรวจเช็คสถานะการเงินเข้าเงินออกในบัญชีของท่านด้วยนะครับ ซึ่งสถานะนี้นะครับ ท่านจะได้รับ หนึ่งหมื่น บาทนะครับ เช็คได้เลยนะครับว่าเป็นสถานะแบบใหม่นะครับ ตรงนี้ท่านจะได้รับ หนึ่งหมื่น บาทนะครับ เข้าในบัญชีนะครับ ที่ท่านได้แจ้งไว้นั่นเองนะครับ อีกสถานะหนึ่งที่บอกว่าอยู่ระหว่างการตรวจสอบวิธีข้อมูลการรับเงินที่ท่านแก้ไขนะครับ ก็คือคนที่แก้ไขเลขบัญชีอะไรต่างๆนะครับ ตรงนี้สถานะนี้เลยนะครับ วันนี้ก็จะได้รับเงินเช่นกันนะครับ และหลายท่านก็ยังบอกว่า ฉันก็อยู่สถานะนี้เหมือนกัน เมื่อกี้มีคนคอมเมนต์มานะครับ ยังไม่ได้เงินเลยนะครับ ตรวจเช็คทุกวันนะครับ สถานะนี้ถ้าไม่ได้รับเงินในวันนี้ก็จะไปได้รับเงินในวันอังคารหน้า เพราะสถานะนี้เขาจะโอนให้ในทุกวันอังคารเท่านั้นนะครับ ทุกวันอังคารของสัปดาห์ วันพุธพฤหัสศุกร์เขาจะไม่ได้รับนะครับ สำหรับคนกลุ่มที่อยู่ในสถานะนี้นะครับ ก็คือเป็นคนที่ไปแก้ไขเลขบัญชีอะไรต่างๆนั่นแหละ จริงๆแล้วท่านได้รับเงิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะครับ แต่เพียงแค่กระทรวงการคลังไม่สามารถโอนเงินเข้าในบัญชีท่านได้ เพราะเลขอะไรต่างๆ ชื่อบัญชีอะไรต่างๆ มันไม่ตรงกับเลขในบัตรประชาชน มันไม่ตรงกับข้อมูลที่อยู่ในทะเบียนราษฎร์นั่นเองนะครับ ก็เลยไม่สามารถทำการโอนเงินให้ท่านได้นะครับ โอเคนะครับ สำหรับในสถานะนี้ ก็ความคืบหน้าล่าสุดเลยนะครับ คนที่อยู่ในกลุ่มทบทวนสิทธิ์นะครับ และกลุ่มที่เพิ่มเติมข้อมูลเข้าไปนะครับ กลุ่มที่เพิ่มเติมข้อมูลเข้าไป ตอนนี้มี หกจุดหนึ่ง ล้านคนนะครับ ก็ยังขาดอีก สี่แสน คน คาดว่าถ้า สี่แสน คนเนี่ยไม่มาให้ข้อมูลเพิ่มเติมผ่านทางเว็บไซต์นะครับ ก็จะโดนตัดสิทธิ์ไปในทันทีนะครับ จำนวนผู้ที่จะได้รับสิทธิ์ก็จะเป็นจำนวน สิบหก ล้านรายเต็มๆเลยนะครับ ไม่มีขาดไม่มีเกิน เพราะผู้ที่ทบทวนสิทธิ์ตอนนี้ ผ่านเกณฑ์ไปแล้ว สามจุดแปด ล้าน แต่ตัวเลขที่หยุดและนิ่งแล้วก็คือ หกจุดห้า ล้านนะครับ หกจุดห้า ล้านนี่คือหยุดนิ่งแล้ว ไม่มีใครมาขอทบทวนสิทธิ์อะไรเพิ่มเติมแล้ว ในคนที่ขอทบทวนสิทธิ์อยู่ณขณะนี้สถานะที่บอกว่าอยู่ระหว่างการขอทบทวนสิทธิ์เนี่ยนะครับ ก็จะได้รับเงินไปในทั้งหมดเลย เพราะตัวเลขของท่านเนี่ยมันอยู่ในเกณฑ์ สิบหก ล้านคนที่จะได้รับเงินแน่นอนนะครับ ท่านเนี่ยรอนะครับ ถึงแม้จะไม่มีผู้พิทักษ์สิทธิ์มาตรวจสอบท่าน ไม่มีใครติดต่อมา ก็หมายความว่าท่านเนี่ยมีข้อมูลครบถ้วนนะครับ ไม่ต้องให้ผู้พิทักษ์สิทธิ์เนี่ยมาตรวจสอบอะไรเพิ่มเติมแล้วนั่นเองนะครับ และใครที่ผู้ผู้พิทักษ์สิทธิ์เนี่ยไปหาและหรือโทรไปแล้ว คลาดกันหรือไม่ได้รับโทรศัพท์หรืออยู่คนละจังหวัดกันนะครับท่านลวรณก็ได้แจ้งไปแล้วก็อาจจะมีการล่าช้านิดนึงเพราะจะมีการส่งข้อมูลไปในจังหวัดที่ท่านอยู่อีกครั้งหนึ่งนะครับตอนที่ท่านแจ้งท่านอาจจะอยู่จังหวัดนครราชสีมา แต่เวลาติดต่อกันไปกันมานะครับ ท่านได้เดินทางกลับไปทำงานที่กทมแล้วนะครับก็จะต้องมีการส่งทีมผู้พิทักษ์สิทธิ์เนี่ยส่งเรื่องต่างๆเนี่ยจากโคราชเนี่ยจากนครราชสีมาเนี่ยไปให้กรุงเทพมหานครดูแลอีกครั้งหนึ่งและทางทีมกรุงเทพเนี่ยก็ค่อยจะมาติดต่อท่านอีกครั้งหนึ่งแล้วก็เข้าไปดูไปถ่ายรูปอะไรต่างๆกันเก็บรูปนะครับไม่ว่าจะเป็นรูปของท่านรูปบัตรนะครับแล้วก็รูปสถานที่ทำงานสามอย่างเตรียมให้พร้อมแต่ส่วนใหญ่เนี่ยจากที่ มีการทบทวนสิทธิ์กันมานะครับหลายคนเตรียมความพร้อมพร้อมมากๆเลยบอกว่ารอเจ้าหน้าที่เลยจะให้เจ้าหน้าที่มาได้เลยนะครับและก็ผ่านกันหมดทุกคนจริงๆด้วยนะครับเนี่ยแหละครับตรงนี้ตัวเลข หกจุดห้า ล้านคนน่าจะได้ทั้งหมดสำหรับคนที่ทบทวนสิทธิ์นะครับนายเอกขอเป็นกำลังใจให้และก็เอาใจช่วยด้วยนะครับลุ้นกันอยู่ในทุกๆวันนะครับสำหรับวันนี้ถ้านายเอกมีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ขาดตกบกพร่องไปก็ต้องขอกราบประทานอภัยกับทุกท่านมาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านทุกคนนะครับเช้าวันใหม่สดใสกว่าวันนี้แน่นอนฟ้าหลังฝน สดใสแน่นอนนะครับก็ขอให้ทุกท่านสู้ต่อไปก้าวข้ามผ่านวิกฤตการณ์ตรงนี้ไปให้ได้นะครับขอบพระคุณที่ติดตามกันมานะครับและก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปครับสวัสดีครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพวกเราเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับและถ้าท่านเห็นว่าคลิปข่าวสารนี้เป็นประโยชน์ก็ฝากกดแชร์ออกไปและฝากกดไลค์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนายเอกด้วยนะครับ